เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่ครับ บ้านสวยบรรยากาศดีเหมาะทำบ้านพักตากอากาศมากๆเลย สวยสะอาด เรียบพร้อมอยู่ครับ เรียบง่ายบรรยากาศดีใกล้ชิดธรรมชาติ ต้นไม้เยอะครับ ตรงนี้เป็นแหล่งโอโซนเลยครับ บ้านพักตากอากาศเขาใหญ่ บนพื้นที่ 143 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้าน 175 ตารางเมตรนะครับ มี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ สวยๆนะครับ ตกแต่งด้วยวัสดุอย่างดี เพดานสูงครับ โปร่งโล่งสบาย ไม่แออัด หน้าต่างรอบด้านมองเห็นวิวธรรมชาติสวยๆรอบด้านเลยครับ มีชั้นลอยด้วยนะครับ ชั้นลอยทำห้องนอนกันได้ บรรยากาศดีมากๆครับ ตั้งโต๊ะปิ้งบาร์บีคิว พักผ่อนหย่อนใจกางเต็นท์นอนหน้าบ้านได้สบายๆเลย บ้านพักตากอากาศเขาใหญ่ครับ เขาใหญ่ปากช่องโคราช มีเพื่อนบ้านนะครับ อยู่ในชุมชนครับ แต่ไม่แออัดไม่วุ่นวาย เป็นส่วนตัวครับเงียบสงบ แต่บรรยากาศดีสุดๆเลยนะครับ โอโซนบริสุทธิ์ต้นไม้เยอะ ราคาเปิดมาที่ 3,900,000 บาทครับ บ้านพักตากอากาศ 3,900,000 บาท ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงก่อนได้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มีมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ